จะมาสอนวิธีการโอนเหรียญ Worlivity Finance ไปที่ Hardware Wallet นะครับ ขั้นตอนแรกนะเราเข้าไปที่ Binance ของตัวเองนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เรามีเหรียญอยู่ 918 เหรียญนะครับ วิธีการโอนย้ายนะครับก็คือมาตรงนี้ครับ Send นะครับ ตัวที่ 2 นะครับ เลือกเหรียญที่จะโอนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Worlivity นะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นกระเป๋า wallet ของเรานะครับ ก็ไปก๊อปมาให้เรียบร้อยของผมก๊อปมาแล้วนะครับ เป็นตัวนี้ chain นะครับ ตัวกระเป๋าของเราไปดูให้ดีว่าเป็น chain อะไรนะฮะ ของผมมันจะเป็น chain ตัว Ethereum ERC 20 นะครับ ซึ่งมีเขาเรียกอะไรนะ มี gap นะครับ มี gap นะครับ โอนของผมโอนไปทั้งหมดเลยนะครับโอนไปทั้งหมดเลย ผมสามารถโอนได้ 901 เหรียญนะครับ 901 เหรียญเพราะเมื่อกี้ผมทดสอบโอนไปแล้วนะครับ นิดหน่อยนะฮะ ก็คือ limit มันประมาณ 17 เหรียญใช่ไหมมันหักออกครึ่งหนึ่งของ 17 เหรียญนะครับ gap ถือว่าเยอะน่าดูอยู่นะครับนะค่าธรรมเนียม เพราะฉะนั้นอาจจะสะสมให้เยอะๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยโอนเก็บครั้งเดียวนะฮะ เพราะว่าการที่โอนเก็บ Hardware Wallet เนี่ย เรากะจะเก็บยาวอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เอาออกมานะครับนะโอเค กดไปได้เลยด้านล่างสุดนะครับตรวจสอบดูให้ดีครับว่ากระเป๋าตรงกันไหมนะฮะ chain ตรงกันไหมอ่ะผมเข้ามาดูSafePal ของผมนะครับWorlivity นะครับกระเป๋านะครับเข้ามาดูดีๆนะครับว่าถูกต้องไหมนะฮะแล้วก็มาที่ Binance นะครับลองดูอีกครั้งหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ Send all part นะครับเป็นเลขเดียวกันนะไปกดไปโอเค ถ้าเราตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องนะครับ ก็สามารถกดโอนได้เลยไอตัวนี่เห็นไหมฮะ901 เหรียญนี่ฮะโอนไปแล้วถ้าหักภาษีไปแล้ว มันจะเหลือเท่านี้นะครับนะ ก็คือหักไปโอ้เยอะอยู่นะครับ 7 เหรียญกว่านะครับ 7 เหรียญกว่านะเอากด confirm นะครับกด confirm ปุ๊บพอกด confirm เสร็จมันจะให้เราไปยืนยันตัวตนก่อนนะครับเรามายืนยันตัวตนในแอปที่เราต้องการนะครับโอเค เข้ามาดูในแอปเรานะครับ ตัวนี้ 805 700 นะครับ พิมพ์ไป 805 700 นะครับ โอเค แล้วก็อีเมลนะฮะ จะมีเมล รอรับตัวเลขในเมลนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่ะ มาแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูที่เมลได้นะครับว่า เลขอะไรนะครับ ของผมจะเป็นเลขนี้ครับ กรอกเข้าไป ตาม ที่มันส่งมาให้ในเมลเลยนะครับ โอเค รอนะครับ รอ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอ ช่วงแรกเห็นไหมครับ ผมโอนไปที่ 8 เหรียญ นะครับ มันก็เลยหักไป 8 ทีนี้ผมโอนไป 900 นะครับ แต่ว่ามันหักภาษีไปแล้ว หักแก็บไปแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่พอตัวนะครับ รอนะครับ ตอนนี้ก็คือรอว่าเราจะโอนไปเสร็จหรือยัง ก็จะมีเมลเข้ามาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าสามารถโอนไปเสร็จเรียบร้อยหรือยังนะ ช่วงนี้ก็ รอมันยืนยันก่อนนะครับ ว่าโอนมาเรียบร้อยหรือยัง แต่เข้ามาแล้วนี่ครับเห็นไหม ตัวเหรียญเบอร์เราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเมื่อกี้มันมีอยู่ประมาณ 7 เหรียญ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 901 เหรียญแล้วนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยเมลก็จะแจ้งมาเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ผมก็เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ